คลิปนี้ พามา อธิบายโปรแกรมโปรแกรมหนึ่ง ซึ่งเหมาะกับสภาวะแวดล้อมช่วงนี้มากนะครับ เพราะเราต้องทุกคนต้องทำงานกันที่บ้านกัน เพราะว่าปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ โปรแกรมในการคุยกลุ่มอ่ะ หลายๆคนอาจใช้ ไลน์ อาจใช้โปรแกรม Zoom นะครับ แต่โปรแกรมตัวนี้ดีมากครับ เป็นโปรแกรมที่อยากนำเสนอเลย ใช้มาหลายวันแล้ว และรู้สึกว่าโอเค เลยอยากให้ทุกคนได้ลองมาใช้กันครับ โปรแกรมตัวนี้ชื่อว่าโปรแกรม จิตฟิ Jitsi นะครับ search Google ได้เลยนะครับ Jitsi J I T S I Jitsi Meet นะครับ เข้าไปครับ ข้อดีของมันก็คือในคอมไม่ต้องไปต้องลงโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นใช้งานได้เลย ในมือถือ Android ลงโปรแกรมนิดเดียว ใน iPhone ก็เช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใน iPhone ก่อนนะครับ ขออภัยครับ ทำให้ดูใน Android ก่อน ว่าทำงานยังไงและง่ายอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกอันเลยให้ดูกัน แล้วถ้าเกิดใครสงสัยอย่างไรให้ผมอธิบายเพิ่มตรงไหน ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อย่างที่บอกครับ อันเนี้ยง่ายสุดและก็ เร็วมาก ใครไม่ต้องมี password ขออภัยครับ ไม่ต้องมีอีเมล อ่า Zoom เนี่ยต้องมีอีเมล และฟังก์ชันฟรีเนี่ยได้แค่ สี่สิบ นาที อันนี้ที่เราทดลองมา สิบถึงยี่สิบ คนได้สบาย เวลาก็ไม่กำหนดด้วย อาจจะมีบางครั้งที่หลุด ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ แต่หลุดแป๊บเดียวก็กลับมาต่ออีก ซึ่งโอเคมาก นี่ครับ คือแอปที่อยากนำเสนอคือ Jitsi นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมขอเริ่มกันที่ Android ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการใช้งานครับ ง่ายๆครับ เข้าที่ Play Store ครับ พิมพ์ไปครับ เจ ไอ ที นะฮะ Jitsi Meet นะครับ ขนาด เล็กมากครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหก เมกเท่านั้นนะครับ จะใช้มือถือหรือคอมเป็น เจ้าของห้องเป็นคนเปิดกลุ่มได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นคอมสามารถโชว์เดสก์ท็อป และคือโชว์หน้าจอของตัวเองให้ได้ ในการสอนก็คงควรใช้คอมในการสอนแหละ เพราะว่าเราจะได้โชว์และเราได้สอนได้นะครับ แต่ในมือถือเนี่ยไม่สามารถโชว์หน้าจอไปให้คนอื่นดูได้นะครับ กดเปิดครับ นี่ฮะ แป๊บเดียวครับ เป็นแอปโปรแกรมที่กินสเปคต่ำมากนะครับ อ่าฮะ ผมตั้งง่ายมากเลย ผมตั้งธรรมดาเลยนะฮะ ตั้งชื่อรูมว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียดเลยครับ อนุญาตครับ อนุญาตให้กล้องด้วยนะครับ ต่อมาเห็นไหมอันนี้กล้องหน้านะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นกล้องหลังได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้สำคัญมากครับ ให้กดปิดไมค์ไปก่อนครับ เพราะอะไร เนื่องจากผมทดลองอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าไม่ปิดไมค์เดี๋ยวมันจะหอนนะครับ กดที่ตุ่มสามตุ่มด้านขวามือครับ กด more option ครับ กด add meeting password อันนี้แหละครับ คือทำให้คนอื่นเข้ามาดูห้องเราไม่ได้ครับ กดพิมพ์ password ไปเลย ผมเอาง่ายๆเหมือนกันคือ สาม สี่ ห้า หก ครับ กด done กดโอเคครับ อ่า ตอนนี้ครับ ใครจะเข้ามาห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะต้องมี password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถึงเข้าได้ เนี่ยครับ คือการสร้างห้องง่ายๆอย่างนี้เองครับ ไปดูกันที่อันอื่นต่อครับ ก็คือ iPhone ครับ พามาดู iPhone ต่อนะครับ iPhone เหมือนกันครับ เข้าไปที่ App Store อ่า ผมนี่ iPhone ห้า เอส นะครับ และอ่าเวอร์ชันยังเวอร์ชันรู้สึกเวอร์ชันสิบ เก่าๆอยู่เลยครับ แต่ว่าสามารถลงได้เพราะทดลองมาเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยครับ จนรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมาก เลยอยากนำเสนอให้ทุกคนนะครับ เข้าไปครับ J I T Jitsi Meet นะครับ ชื่อเดียวกันครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเลยว่านี่ครับ กดดาวน์โหลดครับ อ่าเนี่ยครับเวอร์ชันเก่าต้องใช้ครับ iOS สิบเอ็ด หรือรุ่นใหม่กว่า แต่ของผมมันเวอร์ชันสิบ แต่ก็ดาวน์โหลดได้ครับ ถ้าเป็นบางแอปไม่ยอมใช่ไหมฮะ แต่แอปนี้ดีมากมายอมครับ เห็นไหมฮะ รู้สึกว่าขนาดน่าจะเท่ากันคือ ยี่สิบเจ็ด เมกก็เล็กเลยครับ ใช้งานได้เลย กดเปิดครับ หน้าตาจะเหมือนกันเลยครับ เข้ามาปุ๊บ จะให้พิมพ์ชื่อห้องได้เลยครับ เนี่ยนะฮะ สี่วิ ห้าวิ อ่า เห็นไหมแป๊บเดียวครับ ชื่อห้องเราคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ กดจอยไปเลยครับ ถ้าชื่อมันตรงกันกับห้องที่มีอยู่นะฮะ ต้องการ กดต้องการครับ กดต้องยอมรับกล้องกับมือกับไมค์เข้าไปนะครับ แล้วมันจะต้องให้ใส่ password เพราะว่าห้องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย เราใส่ password ไว้นะเห็นไหมฮะ มี password แล้ว ใส่ไป ถ้าเกิดใครทำห้องที่สำคัญก็ใช้ password ยากๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูกันเฉยๆนะครับ กดโอเค อย่าลืมครับ ปิดไมค์ทุกครั้ง เพราะว่าอันนี้เป็นการทดลองนะครับ โอเคนะครับ ปุ๊บ มีคนเข้าไปแล้วครับ เห็นไหมฮะ จะมีอยู่สองอัน ก็คือ เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมฮะ อันนี้คือสองตัวแล้วนะครับ สองตัว เดี๋ยวผมตั้งกล้องตัวมือถือตัวนี้ด้วย อ่า ครับ เห็นไหมฮะ อ่า นี่ครับ คือมีสองตัวอยู่ได้แล้วทั้งมือถือ Android แล้วก็มือถือ iPhone ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้คือพอดีผมใช้สายต่อมันเลยจะทำให้ ข้อดีอย่างที่บอกครับ มันสามารถเปลี่ยนกล้องเป็นแนวตั้งแนวนอนได้หมดนะครับ อันนี้ผมใช้กล้องเป็นแนวนอนนะครับ ภาพมันก็จะเป็นแนวนอนมานะครับ ผมหมุนกล้องก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัว Android ก็เหมือนกันนะครับ มันง่ายมากครับ สำคัญคือแค่ลงแอป ยี่สิบเจ็ด เมกแค่ตรงนั้นอ่ะ ก็ได้เลยครับ อ่า โอเคนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราสังเกตง่ายๆก็คือ เนี่ย ทั้งสามตัวเนี่ย กล้องมาที่ผมหมดนะครับ ที่จริงมันมีสองอันนะ จะใช้ตัวไหนให้กด ยกตัว ตัว ตัวอย่างเนี้ยผมกดนะ เปลี่ยนกล้อง เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนหน้าจอหลัก เป็นหน้าจอ นี่ เป็นหน้าจอ อันนี้คือหน้าจอของ Android ถ้าในแอปมันจะเป็นหน้าสีชาๆครับ กดอีกอันหนึ่งปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าจอของ iPhone ครับ โอเคไหมครับ นี่ครับ ง่ายๆ สำคัญคือ ถ้าเราจะให้คนอื่นไม่เข้า อย่าลืมใส่ password ก่อนนะครับ นี่แหละครับ ข้อดีของมัน และการจะชวน meeting ง่ายมากนะครับ กดนี่ครับ มีจะมีคำสั่งชวน meeting ได้เลย ผมก็อยากกดให้ดูจริงๆเลย เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมให้เห็นก่อนว่ามันจะมีคำสั่ง meeting อยู่ครับ เชิญ ปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ แต่เห็นไหมฮะ iPhone Android ง่ายมาก เนี่ยครับ Jitsi ครับ ต่อมา ผมอธิบายต่อของคอมพิวเตอร์นะครับ กดเข้าไปครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้ในคอมนะครับ อ่า เหมือนที่บอกครับ พอในคอมไม่ต้องลงแอปเลย ไม่ต้องลงโปรแกรม เลื่อนมาที่ Start a call กดเข้าไปครับ อ่า นะครับ ห้องที่เราต้องการเข้าคือห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กด go ครับ อย่าลืมครับ ปิดไมค์ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ เดี๋ยวมันจะหอนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ครับ อ่า เห็นไหมฮะ นี่ครับ คือ อันนี้คือ กล้อง นี่ครับ นี่ผมไม่เห็นนะ ถ้ากล้องเรามันจะคำว่า มันจะมีคำว่ามี นี่ครับ บ้านเรา ผมใช้คำว่าบ้าน Win เจ็ด นะครับ อันนี้ใช้ Windows เจ็ด นะ ก็ใช้งานได้ดีครับ อ่า ผมกดบ้าน Windows เจ็ด เห็นไหม ผมชี้ที่กล้องครับ อันนี้คือกล้องหนึ่ง กล้องของตัวนี้ครับ โอ้โห ภาพ อ่า เห็นไหมฮะ จะเอากล้อง จะเอาจอหลักเนี่ยเป็นอะไร กดได้เลยครับ อันนี้มาเป็น อันนี้รู้สึกว่า อ่า Android นะครับ อ่า iPhone ก็ได้หมดครับ นี่แหละครับ คือความสุดยอดของโปรแกรมนี้ แต่ถ้าเกิดในการใช้งานหน่อยจะมีปัญหานิดหนึ่งก็คือมีลายน้ำนะครับ แต่ว่ามันบางมากใช้ได้ครับ ผมทดลองอยู่ว่าจะใช้ในการทำ conference แล้วดูแคปจอไปใช้งาน ซึ่งรู้สึกว่าโอเคเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือจะอัพ YouTube มันมีคำสั่งอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองให้ดูมากขึ้นนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวไงจะมาอธิบายให้ละเอียดขึ้นไป ถ้าใครสงสัยจะใช้เงื่อนไขอะไร ลองพิมพ์มาบอกนะ เดี๋ยวผมจะพยายามศึกษาและลองใช้โปรแกรมอันไหนประยุกต์กันได้ เพราะผมเชื่อว่าพวกนี้มันประยุกต์ได้หมดแหละ มันอยู่ที่ว่าใครวางเงื่อนไขประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือหน้าจอมือถือง่ายมาก ไม่ต้องลงแอปเลยครับ ผมลองสวิตช์กลับไปที่ Android ให้ดูครับ นี่ Android ครับ Android จะมีอย่างนี้ครับ ก็คือจะมีทั้งจอหลัก จอรองอีกสองจอครับ เห็นไหมฮะ มันดีมากนะ แต่ข้อเสียคือผมตอนนี้เนื่องจากผมอยู่ที่นี่ไม่ได้สามารถลองไมค์ได้ มันเลยจะทำให้เห็นไม่ได้ว่าประมาณไหน แต่ผมมาทดลองมาเป็นวันแล้ว เสียงมันดีมากครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู มันรับบลูทูธด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้เห็นอีกอันหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมเพิ่มเงื่อนไขอีกอัน คือ อันนี้ผมจะเห็น น่าจะเห็นนะ อ่ะ มือถืออีกเครื่องหนึ่งครับ ชักงงตัวเองแล้วครับว่าใช้จอไหน มือถืออีกเครื่องหนึ่ง อันนี้มือถือที่ต่อกับบลูทูธได้เลยครับ บลูทูธได้เลย ขออภัยครับ อ๋อ ผมลืมไป อย่างนี้แล้วกัน นะ อันนี้ผมเงื่อนไขเพิ่มครับ <laughs> มือถือ นี่บลูทูธนะฮะ บลูทูธ แล้วก็มือถืออีกเพิ่มหนึ่ง เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเสียงมันโอเคมากนะครับ ปั๊บ ผมเงื่อนไขเหมือนเดิมครับ อันนี้ผมลงไปแล้วนะ เข้า Jitsi ครับ อ่า ผมกลับสวิตช์ไปที่จอคอมแล้วกัน เพราะจอคอมจะเห็นภาพง่ายกว่า จอคอมนะครับ ตอนนี้มันมีสามแล้ว เดี๋ยวต้องเป็นสี่ครับ อืม ห้องของผมก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ กด create เลย มันจะเหมือนเดิมครับ เมื่อเราใส่ห้องถูกแล้ว และเราใส่ password ไว้ เราจะต้องใส่ password ทุกครั้งในการเข้าครับ นี่แหละครับ ความปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยครับ โอเค ปึ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ อืม อันนี้ผมทดลอง อ่าฮะ เสียงกล้องนะฮะ เพราะว่านี่แหละครับ อ่า แต่ผมมีเหมือนที่พูดครับ เห็นไหมฮะ มันขึ้นมาเพิ่มอีกแล้ว ไปห้าตัวแล้วครับ ที่จริงจะเพิ่มอีกก็ได้นะฮะ ผมเยอะครับ ทดลองมาเมื่อวานนี้ทดลองไปสิบกว่าเครื่องครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ มันไม่หลุดนะฮะ แต่ก็อาจจะมีบางครั้งที่มันจะสวิตช์ไปบ้างนะครับ แต่ว่าก็โอเคเลยครับ เมื่อวานนี้ใช้ทดลองไปเยอะมากครับ รวมอันนี้ หนึ่ง สอง สาม ห้า ประมาณสิบกว่าเครื่องอะที่ผมลองไปนะครับ แต่ว่าใช้เน็ตในวงเดียวกันนะ แต่บางตัวก็ใช้เน็ต สามจี สี่จี แหละ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ความสุดยอดของแอปนี้ โปรแกรมนี้ Jitsi ครับ ไปดูกันที่ อันนี้ผมใช้บลูทูธนะ หูฟังบลูทูธครับ ผมเซตไว้แล้ว มัน auto แน่นอน ปึ๊บ ผมไปดูครับ มันจะเซตขึ้นมา auto ให้เลยครับ เดี๋ยวผมเปิดไมค์แล้ว ผมให้ดู นี่ครับว่าผมเปิดไมค์นะ อ่า อ่า เห็นไหมหอน อ่า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ เงื่อนไขผม อันนี้ผมปิดยัง ผมปิดหมดแล้ว ผมปิดหมดแล้ว อันนี้มันใกล้กันมากนะฮะ มันเลยจะหอนเร็วมากครับ ทั้งที่ผมเปลี่ยนบลูทูธแล้วนะ หนึ่งสองสาม มันก็นั่นแหละครับ เพราะมันจะวนเข้าที่ไมค์ผมอัตโนมัตินะครับ มันเลยค่อนข้างจะเร็วมากครับ ก็ อันนี้ที่จริงแอปมันมีอะไรเยอะมากนะ แต่เดี๋ยวผมอธิบาย ตอนนี้มัน สิบสาม นาทีแล้ว แต่อยากให้ลองไปใช้ดูมันง่ายจริงครับ แล้วพอเชิญคนมา meeting ก็ง่ายเลย แค่แค่บอกว่าให้โหลดแอป แล้วบอกชื่อห้องไป บอกเช่นชื่อห้องนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็พิมพ์ไปเลยใช่ไหมครับ มันก็จะเข้าได้เลยครับ เหมือนประมาณนี้นะครับ อ่า มันก็จะใช้ได้ประมาณนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ นี่แหละครับคือความดีงามของแอปนี้นะครับ Jitsi Meeting นะครับ อ่า ผมให้ดูภาพก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค นะฮะ มันจะมีจังหวะที่สวิตช์เหมือนกันนะ ภาพอาจจะแบงค์ไปบางอัน แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปกระตุกหรือเข้าไปกดเข้าไปปุ๊บมันได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่านี่นะครับ อย่างเช่นผม สำคัญคือชื่อมันต้องไม่เหมือนกันครับ ชื่อเกียงครับ เกียงหนึ่งสองสามสี่นี่ ผมเปิดแล้ว Active ปุ๊บ อันนี้ก็ได้นะครับ อ่า นะฮะ เลือกจอไหนก็ได้นะครับ จอหลักก็ได้ ปุ๊บ อ่า นะครับ โอเคนะครับ มันจะประมาณนี้ อืม ต่อมา ผมอธิบายเมนูนิดหน่อยแล้วกัน จะได้ให้สรุปให้เห็นภาพเลยนะครับ เหมือนที่ผมพูดครับ มันสามารถเปลี่ยนกล้องได้นะครับ ในมือถือ เผื่อใครเอาไว้พูดเปลี่ยนกล้องไปกล้องหลังนะครับ ผมทำให้ดูเลยว่ามันง่ายอย่างนี้เองครับ เดี๋ยวผมขอใช้เครื่องไหนดี ใช้เครื่องไหนดีนะครับ ปึ๊บ อ่า ใช้เครื่องนี้แล้วกัน ปึ๊บ ครับ ให้กดตรงไหนนะครับ กดตรงตุ่มสามตุ่มเหมือนเดิมครับ เมนูมันน้อยครับ แล้วก็อะไรครับ เนี่ยครับ toggle camera ใช่ไหม toggle camera ปั๊บ มันจะเป็นการเปลี่ยนสวิตช์ครับ ให้เป็นกล้องหลัง อ่า อ่าโอเคไหมครับนี่ครับอันนี้กล้องหน้านะอันนี้อ่ากล้องหน้าอันนี้กล้องหน้าปึ๊บกด toggle ปึ๊บอ่าไปกล้องหลังแล้วครับโอเคไหมครับนี่แหละครับความดีงามของมันนะครับ iPhone ทำได้ Android ก็ทำได้เหมือนกันครับอ่าเนี่ยครับมันจะมีคำสั่งเรื่อง sound นิดหน่อยนะครับไม่มีอะไรบ้างนะครับสกด start live stream ได้ต้องผ่าน YouTube นะครับอ่านี่ให้เห็นภาพกันนะรีวิวให้ดูว่ามันประมาณนี้อ่าอันนี้ดูวิวแบบที่เป็น multi จออ่าเห็นไหมครับเป็น multi นะครับลองเล่นกันดูได้นะไม่ยากเลยครับมันง่ายจริงๆครับอ่านี่ครับประมาณนี้นะครับ Select Sound ก็ไม่มีอะไรนะครับเห็นไหมสามารถเลือกว่าจะเอา phone หรือเอา speaker นั่นเองครับโอเคครับประมาณนี้ครับแต่สำคัญที่ต้องเน้นย้ำต้องอยู่ในคอมนะครับในมือถือส่วนมากเอาไว้เป็นลูกข่ายมากกว่านะครับแต่ในคอมอ่ะจะเป็นหลักของเรามากกว่าอ่าอันนี้ผมรู้สึกว่าปึ๊บอ่าครับผมขออธิบายสุดท้ายที่คอมนะครับจะได้เห็นภาพกันมาดูที่คอมครับข้อดีของมันที่บอกมากครับอยากให้ดูครับปุ่มด้านซ้ายของคอมพิวเตอร์ครับนี่ครับปุ่มด้านซ้ายของคอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้อ่าปุ่มด้านซ้ายครับจะมีคำว่า share your screen ครับอ่าเราสามารถเลือกได้เลยว่าหน้าจอของคุณหน้าต่างแอปพลิเคชันแต่ถ้าเราจะโชว์ถ้าที่จริงการทำงานพวกนี้ควรมีสองจอถ้ามีสองจอเราจะได้เลือกจอสองแล้วพอมีจอสองปุ๊บเราก็จะได้โชว์โปรแกรมที่เราจะสอนหรืออะไรก็ตามนั่นเองครับอันนี้ผมขอมีจอเดียวก็เอาตัวนี้ละกันนะครับกดแชร์ปั๊บจากเดิมที่เป็นเว็บแคมครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นไม่ใช่เว็บแคมละมันจะกลายเป็นอะไรครับมันจะกลายเป็นหน้าจอนี้ขึ้นมาครับเห็นไหมฮะอ่ามาอยู่หน้าจอนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยครับสามารถโชว์สกรีนออกไปที่เครื่องอื่นได้เลยครับใช่ไหมไม่เชื่อผมลองเปิดให้ดูครับอันนี้ใน iPhone นะ iPhone นี่ครับเห็นไหมฮะอ่าหน้าจอคอมก็ขึ้นในหน้าจอ iPhone และสามารถสอนสามารถอธิบายโปรแกรมสามารถอธิบายหรือเปิด PowerPoint หรืออธิบายต่างๆได้หมดในคอมพิวเตอร์เพื่อให้นักเรียนหรือคนที่ฟังดูได้แต่คนที่เป็นมือถือไม่สามารถแชร์ได้นะครับผมลองมาหลายทีแล้วยังไม่ได้แต่ในมือในคอมดีมากเลยนี่แหละครับคือจุดเด่นของ Jitsi Meet นะครับถ้าใครสงสัยอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมจะอธิบายแล้วก็มาย่อยอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ที่ตอนนี้คือการทำให้ดูภาพรวมว่าใช้ได้ดีทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์นะครับเห็นไหมฮะข้อดีนะครับอยากฝากกันนะครับใครที่ชอบ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องพวกนี้นะครับ ขอเพียงถามมานะครับ ผมมั่นใจเลย ผมจะหาข้อมูลและนำเสนอให้ฟังกันได้แน่นอนนะครับ วันนี้จบแล้วนะครับ ฝากกันด้วยกับอจุดเกรียงรีวิวของผมนะครับ ซึ่งตั้งใจจะทำสอนเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคต่างๆนะครับ ในเรื่องมือถือก็อย่างที่เห็นนะฮะ ผมมีมาเกือบทุกรุ่นแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงมากมายหรอก แต่ผมก็พยายามจะพัฒนาและทดลองมาเรื่อยๆ ไม่เคยขายครับ เพราะว่าผมเอามาใช้ทดลองในการทำงานพวกนี้เยอะๆ มันจะได้เห็นปัญหามากๆนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมนะครับ สงสัยอะไรให้ถามมา เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ